ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ สถานีต่อไปของเราก็คือ ก็คือซาลอนนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ใกล้อีดแล้วเนาะเราก็
เรามาร้านทำเล็บกันค่ะวันนี้
ไปทำเล็บทำผมซื้อเสื้อผ้าใหม่นู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้ร้านประจำที่เราเข้ามา จริงๆเข้ามาปุ๊บได้ยินเสียงนะ หันไปมองเลยตกใจคิดว่าคนไทย คิดว่าเขารับพนักงานใหม่ที่เป็นคนไทย ถ้าฟังดีๆนะเหมือนจะได้บอกแบบได้ยินว่าสวัสดีค่ะอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> เราก็ตกใจแล้วหันไปมองเลย อันนี้คือสีที่เราเลือกค่ะ เลือกสีแดงเลย ไงสวยไหมอะ แต่จริงๆได้มาเป็นสีนี้ชแวบเข้าให้ เพราะว่าลูกบอกแม่สีที่แม่เลือกไม่เข้ากับชุดแม่เลยนะอะไรเงี้ย นี่เป็นไงมือพัดแบบโบราณมากเลยอะ <laughs> อันนี้เขาก็ทาเล็บอะไรเสร็จแล้วเขาก็หยอดน้ำมันค่ะ ที่เป็นสะแบบเหมือนเคลือบเล็บแบบเหมือนไม่ให้แบบเล็บเสียระหว่างที่เราทำเล็บทาเล็บไว้อะไรนู่นนี่นั่นเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเดินไปที่สถานีที่เป็น dry station เนาะ ก็ไปเป่าไปอะไรให้มันแห้งอะไรแบบนี้ค่ะ ก็บรรยากาศดีค่ะแถวนี้ แต่กลางวันนะไม่มีคนเลย ถนนจะโล่งมาก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย ช่วงนี้คลิปอะไรก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แบบไม่ค่อยมีอะไร จริงๆก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว